ครับผมพี่น้องครับได้ทำการสั่งแล้วแปดขีดครับผมผ่านปามพันว่าร้อยหกสิบนาะครับเนาะ
โอ้ยธรรมดาขายโชคโลก
โอ้ธรรมดาสองร้อยครับผมอันนี้กันเองครับผมเนาะ
เสียเงินบ่มีเวียกได้บ่นี่เป็นมาทีมมาซะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิอัน ซื้อหนูกับพานปามนะครับเนาะ
บ่เขาจะ โอ้แขวทู
ตัวจักบาทนี่มัน
ขีดละสองร้อย
ขีดละซองขีดละซาวขีดละสองร้อยขีดละสาว
ขีดละสาวประมาณประมาณจักบาทตัวนี้ บ่บ่
ขีดละสองร้อยสันโลหนึ่งพันหนึ่งบ่ได้บ่แขว
ตัวนี้ประมาณจักบาทนี่
โลหนึ่งสองพัน ขีดละเศร้าเนี่ย
ร้อยกว่าบาทบ่
เอาอยู่บ่
เอาหมดแล้วเนาะเอานี่เอา
เอาเอา
โอน
ตัวนี้เอา
มาซะ
โอนโอนอะไรมาซื้อโอนโอน
จากบ้านแล้วนะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะโอ้แชร์กันครับผมเนาะพี่น้องครับเนาะ
ขายอีก ขายอีก
มันซื้อมาแล้วร้อยหนึ่งนั่นร้อยสามสาม
ออกกันคนละสิบคนละเจ้าครับผมเนาะซื้อหนูพานปามครับผมมื้อนี้เอา
บ่ขีดขีดละสาวได้ไอ้มีอยู่ร้อยหนึ่งไอ้เดียวเดี๋ยวไอ้
ไปสั่วกินแซ่บๆนะครับพี่น้องครับเนาะ
ไอ้ไอ้กับสิโอน
อย่าไปขาใส่หมูมันก็
อย่าไปขาใส่หมูมันมันจะเห็นมันจะหดหูมันจะ
โอ้ย
เศร้าตายแล้ว <laughs> ครับพี่น้องครับต่อไปทำการเผาแล้วก็ไปสั่วครับผมเนาะครับเนาะ ได้ทำการซื้อกับพานปามเรียบร้อยครับผมเนาะ
ขีดละซาวยังบ่ได้สั่ง
ครับพี่น้องครับติดตามตอนต่อไปนะครับผมเนาะจะทำการสั่วหนูครับผม
ไอ้ครับจะเทียบเอาจานนี่จ่ายก็ร้อยหนึ่งนี่
เพิ่นจะให้ไอ้ก้ามบักวัน
พานปามมาขีดละเศร้าบาทมาใส่ยังตกลงเงินกันบ่ได้อยู่ครับเนาะ
ให้ไอ้ก้ามโอนให้ไอ้ปลาโลด เออ
หนูตัวนี้บ่ฮู้ว่าจักจักจักบาทนะครับเนาะตอนนี้มีแต่คนมาเมาครับผมเนาะ
เอาตัวใหญ่ก็มู่
ปลาสรุป
เจ้าจะเอามือนี่
เอาเอาเอาไป
เดี๋ยวนี้แหละ สี่สี่อันเออเออเดี๋ยว
เอาไปสร้างน้ำหนักเบิ่งเนี่ยมันจักขีดเลยนะ
วันใช่แหละ
ใช้ใช้ใช้หนูนะ
จะบาทห้าปั๊บจะบาทห้า เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยครับหนูครับเลี้ยงมาจากเดือนเท่านั้น
สามสี่เดือน
สามสี่เดือนว่าซานไปสร้างน้ำหนักมึงครับว่ามันสิจักขีดนะครับผมเนาะ
นี่แหละ
ใช่เลย
สิงเสีย
เนี่ย ครับพี่น้องครับตอนนี้หาซิงอยู่ครับผมเนาะ
แต่ว่าหนูตายแล้ว
บ่คอยหาซิงกำลังสั่งอยู่
ทิ้งอยู่เงินเสียมัน
อยู่ไสบัดนี้
นี่
เนี่ย
อยู่เฮือนห่ะ
นี่
ไปเอาไปไปเอาไปไป
ไปเอาในกำ
บ่ไปนั่งไปสั่งอยู่เฮือนโลดปะ
เอาซิมึงเอาซิหมักปลาไปยกมาโลด สู้กับใครเป็นโต๊ะไปไป
ครับพี่น้องครับตอนนี้ยังหาซิงบ่เห็นอยู่นะครับเนาะยังตกลงราคากันบ่ได้ครับผมเนาะเดี๋ยวไปสั่งเบิ่งจังมาสรุปราคากันครับว่ามันสิจักขีดนะครับผมเนาะ
อยู่หมองได้บัตรกับครัวครัวครัวพี่
อยู่ครัวบ่
ถามแล้วเบิ่งในบักลวง แล้วว่าอยู่ครัวแล้วว่าอยู่ครัวน่ะ
โอ้ยอยู่ไสน้อซิงวันนี้โอ้ยมือจักไก่จักหนูครับต้มไก่ ปิ้งไก่สั่วหนูครับมื้อนี้
แปดแปดขีด
แปดขีดบ่
ร้อยหกสิบ
ครับผมพี่น้องครับได้ทำการสั่งแล้วแปดขีดครับผมผ่านบาร์พันว่าร้อยหกสิบนาะครับเนาะ
โอ้ยธรรมดาขายโชคโลก
โอ้ธรรมดาสองร้อยครับผมอันนี้กันเองครับผมเนาะร้อยหกสิบบาทครับผมเดี๋ยวติดตามต่อต่อไปครับผมเนาะ
ถ่ายซื้อต้องซื้อ
ที่ไปทำการเผาแล้วก็เอาไปสั่วครับผมเนาะสั่วคือสั่วไก่นะครับผมเนาะ
ซื้อต้องซื้อย่ำวิ่งเด้
สั่วหนูแต่ว่าทางบ้านอื่นนี่อาจสิบ่มีนะครับเนาะ ทางบ้านผมนี่ เขาเจ้าสั่วหนูครับน่าจะมีที่ที่เดียวครับผมสั่วหนูเนาะเดี๋ยวติดตามต่อต่อไปครับว่าสิเฮ็ด
ซื้อกินไก่เลยกิน
มีกรรมวิธีเฮ็ดจังไดครับผมสั่วหนูติดตามต่อต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ไอ้จ่ายกูอีกบัตรจากกูร้อยเดียวนี่
แกมันยิ้มเปื่อยๆเมื่อคืนเพื่อนนะ
ขีดตั้งบาทเนี่ย แปด
ครับอันนี้ถ้าให้ปิ้งไก่สุกกันนะครับเนาะจะค่อยเผาทีหลังครับผม
กีตาสาวเท่าไหร่นะ บอลร้อย
แปดสิบ
เรือเอาไปเผากองคุณบ่
เอากับไอ้ก้ามนี้
บ่ ควัน
สิบบาทนะ
เอาไปเผากองคุณไปไหน
แปด
แปดขีดว่าสั่น
แปดขีด
ร้อยหกสิบบ่หนุมาน
ร้อยแปดเนาะ
ร้อยแปดสิบ
ธรรมดาเขาขายตัวละเท่าไรจังหวัดนะสองร้อย
โอ้
ขายเป็นขีด
กันเองนะครับเนาะร้อยหกสิบครับผมเนาะ
คอยวนกินเฮืองเลยนะหายได้ขอ
อันเต้านี่ปิ้งไก่คือเอาไปเผาพุ่น
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ยืนกองเฟือง
พี่เอาไปเผาพี่
บอสถ่ายรูปกันนะโว้ย
ครับพี่น้องครับทีมงานเพิ่นขอถ่ายรูปก่อนมาสั่นโอ้ยลีลาขนาดเพิ่นสิได้กินครับพี่น้องครับ